มันเป็นการตบกระบาล Ego อีกรอบหนึ่งว่า ก็กูทำไปแล้วอะ ทำไมต้องแบบไอ้นี่อีก อะไรเงี้ย จะเอาขึ้นมาทำไม พี่มีอันนี้
เออมันมีเออมันมีมันมี
เม งั้นเซฟถามอีกคำถามหนึ่ง อยากรู้เหมือนกัน แล้วพี่รู้ไหมว่าพี่เป็นคนไร้ค่าได้ไง คำว่าไร้ค่าคงไม่เกิดขึ้นกับสามีแน่ <chuckles>
ก็อาจจะเป็นเรื่องพ่อเรื่องแม่หรือเรื่องอะไรพวกนี้
เออ ยังไง เล่าสิ
อาจจะเป็นแบบว่าเขาไม่ต้องการไงตอนเด็กๆมันมีเรื่องราวไงไม่ใช่ลูกที่ถูกเลือกไง
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่คนที่ถูกเลือก
ใช่เราไม่ใช่คนที่ถูกเลือกเขาให้เรารอจนเก้าขวบกว่าจะเอามาอยู่กรุงเทพด้วยกันเราต้องเราต้องเสแสร้งทำเป็นเด็กดีเขาพูดแต่ว่าเราต้องเป็นเด็กดีเขาจะมารับแล้วจุดบอดพี่มันก็ตรงนี้แหละก็จะมีลูกหลานหลายคนที่เป็นเหมือนเราที่รอพ่อแม่มารับเขาก็จะเอาแต่คนเล็กๆไปก่อนคนที่โตกว่าก็เธอแข็งแรงเหมือนกับว่าเธอแข็งแรงฉันต้องแข็งแรงเลยเหมือนกับว่าเธอโตแล้วต้องให้น้องไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม คำถาม เคยมีคนพูดกับเราไหมว่า เป็นคนไร้ค่า
จริงๆก็ไม่มีนะมีแต่พี่นี่แหละ <laughs>
อะ พี่ฟังดีๆนะ มันไม่มีใครพูดกับพี่ว่าพี่ไร้ค่า แต่นะ แต่การที่เรารู้จักคำว่าไร้ค่า หรืออะไรก็ตามที่เรารู้จักมันน่ะ เช่น มีคนด่าว่า ไม่มีสมองเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่มีสมองเลยนะ ประเด็นคือถ้าไม่เข้าใจอะ ย้ำนะ ไม่เข้าใจ เข้าใจหมายความว่าเราอะรับ รับความหมายอันนั้นน่ะเข้ามาแล้ว ถ้าเราไม่รู้ว่าไม่มีสมองอะ ไม่ได้แปลว่าไม่ฉลาด อะไรเงี้ย คือถ้าเราไม่ได้รู้อะไรเลยนะ ก็จะโคตร innocent เลยว่า เขา เขาด่าเราไม่มีสมอง แกฉันมีนะ ฉันเปิดกะโหลกดูไหม แต่วินาทีที่เข้าใจและรับมันเข้ามา
อืม
อันนั้นแหละถึงจะรู้ว่าไม่มีสมองอะคืออะไร วินาทีที่มีคนบอกว่า แก แกไม่มีสมองอะ เขาด่าแกนะ เขาไม่ได้ชม หรือ หรือถามแกว่าในกะโหลกแกมีสมองหรือเปล่า ถ้า ถ้าพี่บอกว่าคำว่าไร้ค่า แล้วพี่ มัน มันเข้ามาหาพี่ได้ยังไง แล้วพี่บอกเซฟว่า พี่คิดเอง เอาจริงๆ มันไม่จริง เพราะว่าถ้าพี่ พี่รู้ ถ้าพี่รู้สึกบางอย่างชนหรือแบบเหมือน หรือตัวตนรู้สึกว่า เอ่อ เหมือนโดนบทขยี้ความไร้ค่าอะไรเงี้ย
อื
<laughs>
มเออมันมีมันมี feel ขยี้ขยี้อยู่เมื่อกี้
ใช่ไหม เออ ถ้าแบบ ถ้ารู้สึกว่ามันเหมือนมันถูกขยี้มากเลยอะไรเงี้ย แปลว่ามันยังไม่จบ
อ่ามันมี feel เมื่อกี้แบบว่ามันสาสางไปแล้วแซ่บแล้วจะมาขยี้อะไรอีกเนี่ยอะไรเออ
เออ เออ เห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้เนี้ย อันนี้เซฟอยากจะบอกเอาไว้นะ ถ้าพี่บอกว่า จะขยี้ขึ้นมาทำไม ก็ complete ไปแล้วอะไร ความรู้สึกนี้นะ เชื่อใจพี่ได้รู้ไว้เลยว่าอันนั้นเป็น Ego มันเป็นการตบกระบาล Ego อีกรอบหนึ่งว่า ก็กูทำไปแล้วอะ ทำไมต้องแบบไอ้นี่อีก อะไรเงี้ย จะเอาขึ้นมาทำไม เนี่ย ให้รู้อะ
เออเออเออ
เออ ให้รู้ว่านี่คือ Ego แล้วมันเป็น feel ประมาณว่า กูรู้แล้ว กูเก่งแล้ว กูทำแล้ว แล้วมันเป็นสิ่งที่จะ
เออ
มันเป็นสิ่งที่จะบอกพี่ว่า กูจะไม่เรียนรู้อะไรเพิ่มอีก กูจะไม่พัฒนาอีก นี่ อันนี้คือสิ่งที่ซ่อนไว้ เข้าใจเปล่า
เฮ้ยเจ๋งมากเลยเนี่ย
พี่มีอันนี้
เออมันมีเออมันมีมันมี
เม และพี่ก็มีอันนี้ในภาษาอังกฤษด้วย เนี่ย พี่มี Ego อันเนี้ยตัวเบ้อเร่อเลย พี่ถึงแบบไม่เข้าใจ พี่เข้าใจไหม
เออในภาษาญี่ปุ่นด้วย
ด้วย
เห็นเลย
Ego พี่ตัวเบ้อเร่อเลย
เออ
พี่รู้ไหมเนี่ย พี่รู้
<laughs>
แล้วประเด็นเนี้ย เรื่องนี้นะ เป็นคนละเรื่องกับการไร้ค่า
เออเออ get เลยอ่ะสะเทือนเลย
นี่คือเวอร์ชัน advance ของการปลดล็อกค่ะ นี้แบบน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม <chuckles>
ร้ายกาจมากเลยน้องสาวฉัน